โอเคครับวันนี้เราจะมา ดูเกี่ยวกับ ห้า คอมโบที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะ คอมโบแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นคอมโบ อันนี้ผมจะพูดไปด้วยแล้วก็ run ที่เคยเล่นไปด้วยนะครับ เป็นคอมโบเก่าของ Ranger ที่ผมเล่นไว้นานมากแล้วแต่ผมว่ามันเก่งมาก วิธีทำมันมันจะเป็นหลักสูตรที่แบบว่าตรงตัวเลยนะครับ ธนู luck สองอันชนกัน เล่นหมู luck อ่าเล่นโล่สองอัน แล้วก็แต่ว่าตอนนี้จริงๆ มันไม่จำเป็นต้องมี Steel Goobert ก็ได้นะครับ แต่เราควรจะมีโล่น้ำกับเกราะน้ำแล้วก็ธนูชนกัน แล้วก็ปั๊ม luck ยังไงก็ได้ให้ถึง สิบห้า แต่ก่อนมันคือ ยี่สิบ นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันคือ สิบห้า ถ้าเราปั๊มได้ถึง สิบห้า เมื่อไหร่นะ ผมพูดถึงตอนนี้แล้วกันนะ เรามีสิทธิ์จะชนะแบบว่า clean clean เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าธนู luck ใหญ่เนี่ย Fortuna Great เนาะ เออ Fortuna Great อะถูกละ มันมันตีเบิ้ลนะครับ แล้วแถมเราได้เพิ่ม Empower ด้วย มันแล้วมันก็จะตีได้แบบว่า ตีเวอร์มาก แล้วศัตรูก็จะแบบเราบล็อกศัตรูได้ด้วย ตัว steel ก็เพิ่มเกราะให้เรา ตัวน้ำก็เกราะน้ำก็ทำให้เราแบบว่ามีบล็อกเยอะ แล้วแถมว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้อมตะด้วย อ่านะครับ อันนี้เป็นเป็นคอมโบเก่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคอมโบยุคใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะเอาบางอย่างออกได้ แต่ธนู luck ชนกันก็จริงๆ เราเปลี่ยนเป็น Fortuna Hope บ้างก็ได้ และเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นตรงที่ว่ามันมี luck อ่ะคอมโบต่อไปเลยนะครับ ก็คือคอมโบที่สองนะ คือค้อนมีดครับ ก็เล่นคล้ายๆกัน เราจะเล่นเป็นตัว Mega Cover เหมือนกัน ปั๊มให้ถึง luck สิบห้า เราเอาค้อนมาที่เหลือหามีดให้เจอ จุดสำคัญก็คือเราจะต้องปั๊มให้ถึงอ่า luck สิบห้า แล้วก็ต้องมีตัว แหวน critical เพื่อให้มีดทุกอัน ไม่จำเป็นต้องให้ค้อนก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ ให้มีดทุกอันก็พอ แล้วก็ปั๊มยังไงก็ได้ให้ถึงตัว luck สิบห้า แล้วก็ภาวนาให้ Empower มันขึ้นเยอะๆ ไอตัวเนี้ยข้อข้อดีมันเลยคือมันจบไปได้ภายใน ห้า วิเลยครับ มันเก่งมาก นี่ขนาดเราเจอ meta นะครับ เรายังชนะเลย เห็นฝั่งตรงข้ามปะคือที่ผมเล่นตะกี้นะครับ โอเค ก็น่าจะ ถ้าเกิดเป็นยุคใหม่มันก็จะเล่นง่ายขึ้นเพราะเราเราไม่ได้เล่นแต่ เราไม่จำเป็นต้องเล่นแต่ Ranger เราไปเล่น Berserker บ้างก็ได้ เพราะ Berserker มี Brass Knuckle อยู่ อันนี้คือคอมโบยุคเก่า แต่ว่าไอ้ที่ผมเคยเล่นมามันคือประมาณนี้ ส่วนมีดเนี่ย เราจะทำเป็นมีดอะไรก็ได้นะครับ แนะนำให้เป็นมีดแวมไพร์มีดพิษสองอย่าง มีดแวมไพร์จะดีมากๆเลย แล้วส่วนที่ใส่มาก็จะมีหมู luck ใส่แครอทมาเพิ่มแทน luck บ้างก็ได้ เพราะ luck เราเดี๋ยวนี้ luck มันเอาแค่สิบห้าเราใส่แครอทมาได้เพิ่มได้สองอันเลย แล้วเอาหมู luck ไปชน เอาหมู luck ไปชนแครอทเอาหมู luck ไปชนค้อน อะไรประมาณนี้ แล้วก็เราจะเล่นค้อนก็ได้แต่เดี๋ยวนี้เราต้องมีตัวขวด stamina เยอะๆนะครับ เพราะว่าคนเล่นโลเยอะมาก จะทำให้ค้อนเราตีไม่ทันครับ อันนี้ก็ต้อง แนะนำเพราะว่าไอคอมโบ meta ใหม่ๆ มันยุคใหม่ๆ มันคนเล่นตัว ไอตัวโล่เยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัว stamina ขวด stamina ขวดใหญ่สักผมว่าสักสามถึงสี่ขวด น่าจะโอเคอยู่ หรืออาจจะต้องน่าจะประมาณสี่ขวดนะครับ ผมว่าสองขวดไม่พอ เพราะถ้าเกิดเราเจอไอตัว โล่เนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแหละ ยังไม่ทันเล่นเลย ส่วนอันดับ สาม ที่ยังฮิตอยู่จนถึงตอนนี้นะครับ ก็คือ Excalibur Cheat นั่นเองนะครับ ชีตที่ผมเล่นในคลิปเนี้ยสังเกตว่าเราเราเจอ meta อีกแล้วนะครับ ช่วงก่อนมันมีแต่คนเล่นอันเนี้ยเราเจอแต่แบบเนี้ย ชีตที่ผมเล่นยังน้อยไปมีสามชีตแต่จริงๆมีสามชีตมันก็เพียงพอแต่ผมแนะนำถ้าเกิดมี สี่ห้า ชีตจะเก่งกว่านี้ เดี๋ยวนี้เราสามารถถ้าเกิดมี สี่ห้า ชีตเราสามารถปั๊มตัว Max เอช พี ไปถึงพันไปถึง สองพัน ได้ ก็ ก็ถ้าเกิดเก่งสุด Excalibur Sheet ยังไงผมคิดว่าก็ต้องเล่นกับตัว Deerwood อยู่แล้ว เพราะมันปั๊มน้ำได้ ตัว Excalibur มันต้องการน้ำสิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมี Mana Orb เราต้องมี Deerwood พยายามใส่ดาว Deerwood ให้มันครบ ถ้าเกิดเราไม่ครบเนี่ยมันมันก็จะมีตัวตอนที่เป็น Battle Rage แล้วปั๊มน้ำจาก Deerwood ได้นานน้อยเกินไปนะครับ เราที่เหลือจะใส่อะไรก็ได้แต่ก็มันก็ต้องเล่นกับตัวบลูเบอรี่นะ เพราะบลูเบอรี่ก็บลูเบอรี่ก็สามารถเพิ่มน้ำให้เราได้ อาจจะเป็นชีสห้าอันที่เหลือเป็นบลูเบอรี่หมด หรือเราจะใส่สับปะรดมาสักอันหนึ่งก็ได้ แต่แนะนำ Mana Orb ต้องมีอันหนึ่งสองอันนะครับ นอกนั้นก็อาจจะเป็น ตัวถุงมือเอามาเร่งอะไรที่อยากเร่ง อย่างเช่นเร่ง Deerwood ก็ได้นะครับที่ผมทำในคลิปนี้ เร่ง Deerwood ไปเร่งชีสเห็นไหม ตัวกระเทียมเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถใส่เป็น สับปะรดก็ได้ หรือว่าเราจะใส่กล้วยมาหนึ่งอัน จริงๆกระเทียมไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ข้อดีของกระเทียมก็คือว่ามันสามารถมาแก้ตัวเรื่องแวมไพร์ได้ แต่ถ้าเกิดเราเจอแวมไพร์จริงๆ เราก็เราก็มีสิทธิ์ชนะได้ เพราะว่าเราเพิ่ม max เอช พี ไปเรื่อยๆ แต่ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดเรา เจอคนตัด heal เจอคนตัด buff อะไรอย่างงี้ก็ เราก็มีสิทธิ์จะแพ้ได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามันจะเก่งขนาดนั้น Excalibur มันก็จะแพ้อย่างเช่น ตัวเอ่อ Blister Struggle ที่มันสามารถที่จะลบ buff ได้ ถ้าเกิดมันมีตุ๊กตาผู้หญิงสัก สามสี่ ตัว เรามาสู้กันตอน fatigue เนี่ย เรามีสิทธิ์แพ้ได้เลย แต่ว่า Excalibur มันโอกาสมันเป็น meta มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ จนเดี๋ยวนี้มันก็ยังเก่งอยู่ดี ถ้าเกิดเรามี Mana Orb เยอะๆก็ ถามว่ามันก็ Excalibur ก็สามารถที่จะใช้ได้หลายรอบมากๆ แล้วก็ปั๊ม Max เอช พี ขึ้นไปได้ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำตัว Mana Orb ให้ mana ถึง สามสิบห้า แล้วไปเล่นตัว skill มันได้ เพราะว่าน้ำเราจะใช้ตลอดนะครับ แต่สังเกตในคลิปก็คือ เรา มี Empower ขึ้นมาเยอะ เห็นไหม เรามี Empower ขึ้นมาเยอะ เรามีน้ำเยอะเล่นได้ตลอด เรามี luck เยอะ เรามีแวมไพร์มีสิทธิ์ที่จะขึ้น เพราะว่าชีตมันก็มอบตัวแวมไพร์ให้เรา มอบ Empower ให้เรา มอบ อะไรให้เราเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวมงกุฎผมไม่แนะนำให้ใส่มานะ เพราะว่ามันจะแย่งตัว Excalibur Sheet เกินไป นอกจากจะเล่นไปตาหลังๆ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยน้ำมัน เนี่ยเราเรามองไปที่น้ำพอจบเกมปุ๊บ พอชนะปุ๊บ เอ้ยน้ำมันเหลือตั้งยี่สิบ อะไรแบบนี้ค่อยเล่น ถ้าเกิดน้ำเราเหลือแค่สิบกว่าๆอย่า อย่าไปเล่นมงกุฎนะครับ เพราะว่า อมตะแค่สองวิมันไม่คุ้มกับการที่เราไปแย่งน้ำ Excalibur เล่น Excalibur Sheet ครับ ก็แนะนำยังเล่นกันอยู่นะอันนี้ จัดไปเลยครับ
คือผมไม่ได้ถุงมือเลยว่ะ ผมอยากจะเร่งความเร็วให้ Busted Blade แต่ไม่ได้เลยว่ะ
โอเคครับต่อไปก็
ไม่มีเลยว่ะ
จะเป็น ตัว
ก็อย่างอย่างที่บอกผมต้องการตบสัก
คอมโบของดาบใหญ่นะครับ ซึ่ง
แต่ถ้าเกิดเขามีเกราะผมต้องการตบสักสามรอบนะตบไปแล้วหนึ่งรอบตบรอบที่สอง
ถามว่าดาบใหญ่เก่งตลอด แล้วตอนนี้มันมีตัว Unity Posh
แล้วแต่เลือดมันยังขึ้นอยู่ผมตบทีละสองร้อย
ที่เนี่ย Unity Posh ที่สามารถที่จะดูดเลือดได้ยิ่งดาบใหญ่ตีเท่าไหร่ก็ยิ่งดูดเลือดมากเท่านั้น
กว่า ถ้าเกิดไม่คีก็ร้อยกว่า เดียว
ดาบใหญ่
เพื่อ สามร้อยหกสิบเก้า
ส่วนมากก็จะเล่นกับตัว gem อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า gem มันสามารถเร่งความเร็วได้ ดูดเลือดกลับคืนมาได้ แนะนำให้ใส่ gem ฟ้าตีทะลุมาด้วย ไอคลิปที่ผมเล่นเนี่ยคือผมเล่นกับตัวหมา เราได้ได้คีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วผมแนะนำเล่นเล่นดาบใหญ่กับคีร้อยเปอร์เซ็นต์จะดีกว่า เล่นสายหมาน่าจะเก่งสุดละ Base Knuckle ก็พอเล่นได้เว้ยแต่มันผมว่าสายหมาเก่งกว่า เพราะว่ามัน cri ทีนึงมันมีสิทธิ์ cri ได้แบบสามร้อย สามร้อยอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วที่เหลือก็จะใส่เพชรอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมานะแล้วแต่เราจะใส่เป็นกรุ๊ปบิ้งอย่างที่เห็นในคลิปก็ได้ หรือว่าเราจะใส่เป็นมังกรมาสักตัว ใส่เป็นเชลลี่อะไรแบบนี้มันก็เล่นได้หมดนะครับ ก็ถ้าเกิดเล่นดาบใหญ่จริงๆแล้วผมเดี๋ยวนี้ผมก็แนะนำเป็นขวดเหลืองสักสองสามขวดเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเล่นโลเยอะอย่างที่ผมบอกนะ กระต่ายไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ครับ เราก็ใส่อะไรก็แต่กระต่ายที่ผมใส่เพราะว่ามันเพิ่ม stamina ได้แต่จริงๆเอาขวดเหลืองมาสักสามสี่ขวดดีกว่า แต่กระต่ายมันก็จะมีผลเรื่องเอ่อ มีผลของเรื่องที่ทำให้เราได้ cri ร้อยด้วยแหละ อ่าจริงๆได้เพชรอะไรมาก็ใส่ แล้วก็เป็น combo สุดท้ายที่ผมเพิ่งเล่นไปนะ อันนี้อาจจะไม่ถึงขั้นเก่งมากแต่สะใจมากๆครับ สนุกมาก เราเป็น combo ที่เราสามารถปั๊ม heat ได้เป็นร้อยถึงสองร้อยถามว่า damage ดีขนาดไหน ถ้าเกิดเราเล่น Friendly Fire ปั๊มเกินหกสิบก็รู้อยู่แล้วมันจะได้ damage มาหกสิบใช่ไหม แล้วเราก็จะได้ตัว regen มาถึงสิบห้าผมแนะนำว่า combo เนี้ยในคลิปเนี้ยผมไม่ได้ใส่ไอตัว หัวใจมา ถ้าเกิดเราใส่หัวใจมาสัก สองสาม อัน หรือ สอง อันก็ได้นะ เราจะได้เลือดฟรีๆร้อยหนึ่งแล้วก็ได้ empower ตั้งสี่นะครับ เพราะว่ามันเนี่ยมันเหลือ regen ตั้งเยอะตั้งแยะครับ แต่การที่เราปั๊ม heat ได้เยอะมันมีข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วเรายิ่งเล่นกับตัว ตัวกูบิง เราก็ยิ่งได้ heal เยอะมาก แล้วมัน activate ไอตัว ไอตัวกูเบิร์ดไฟได้เยอะกูเบิร์ดไฟเนี่ยมันจะทำให้เรา heal ได้เยอะ พอมี heat เยอะทุกอย่างในกระเป๋าเราจะตีเร็วมากๆ แล้วก็เราได้ heal เยอะมากๆด้วยครับ อันนี้ก็เป็นเนี่ยอันนี้อันที่สองเนี่ยไฟที่สองผมเริ่มเติมหัวใจมาแล้วเห็นไหมแล้วจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้คนชอบพกโล่เยอะอย่างที่ผมบอกก็แนะนำให้พกโล่กันทั้งหนึ่งอันก็ดีครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าเดี๋ยว